อั้ม พัชราภาโพสต์ถึงไฮโซโพกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะคะ และที่แน่นอนค่ะ คือทั้งคู่มีความรักที่น่ารักมากๆ นั่นก็คือคู่ของอั้มและไฮโซโพกนั่นเอง ล่าสุดหวานใจอย่างสาวอั้มได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารักค่ะ และมีการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมได้แซวฝ่ายชายและสาวสวยปริศนาที่นั่งข้างๆ ขณะร่วมโต๊ะดินเนอร์ทานอาหารมื้อพิเศษกับกลุ่มแก๊งเพื่อนสนิทโดยในคลิปวิดีโอนั้นอั้มเองได้พูดบรรยายโมเมนต์ขณะที่หันกล้องไปทางสาวสวยปริศนานะคะ โดยเมื่อหันไปก็ได้ทราบเลยแหละค่ะว่าเป็นผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างคุณเอสุภชัย ที่แต่งชุด costume สีชมพูสุดน่ารัก ดูสวยเป๊ะปังมากๆ ซึ่งงานนี้ก็เอ่ยปากถามหวานใจตัวเองแบบตรงๆถึงประเด็นความรักและเขียนแคปชั่นกำกับว่าให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ